สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ30 พฤษภาคม5สูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมาวันที่28บนออก3 7 4ล่าง6 3สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมี เด่นล่างเข้าเลข3เด่นบนล่างเข้าเลข3 2ตัวบนเข้ามาเป็นชุดรองนะครับ4 7ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นล่างนะครับเข้าเลข3นะครับเลข3มาหลักหน่วยล่าง ใส่วิ่งสายลูดนะครับก็จะได้อยู่นะครับวิ่งลูดล่าง เด่นบนล่างนะครับเลข3มาด้วยกัน2หลักนะครับก็จะมีหลักร้อยกับ หน่วยล่าง2ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้4 7 7 4นะครับ ก็เข้ามาเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว พร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่30 พฤษภาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ ทุกสูตรนะครับในคลิปนี้จะใช้สูตรใหม่นะครับ เด่นบนนะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วด้วยกัน13งวดจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10บนบวก2บวก3บวก4เด่นบน เลข9เลข2เลข6ต่อไปเด่นล่างนะครับ สูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน9งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือ10บนบวกหน่วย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 บน บวก5บวก3บวก1เด่นล่าง ได้เลข8เลข1เลข2เด่นบนล่าง เข้ามาด้วยกัน17งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก2บวก5บวก1เด่นบนล่าง เลข6เลข1เลข2สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน9 2 6เด่นล่าง8 1 2เด่นบนล่าง6 1 2ก็จะใช้เลข6นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนใช้เลข2จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก0บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1เด่นรวมบนล่าง6 7 8 0 1 2นำมา6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบนก็จะมี0 6 1 6 2 6 6 7 6 8 2 9แล้วก็69กันเบิ้ลจะเป็น99 2 2 6 2ตัวล่าง ชุดวัดใจนะครับ2ตัวล่าง0 2 1 2 1 8 2 6 2 7 2 8กันเบิ้ลจะเป็น8 8 1 1 2 2ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน เข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก3บวก1บวก1บวก2 เด่น3ตัวบน 2 5 6 7 9นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ2 5 6 2 5 7 2 5 9 2 6 7 2 6 9 2 7 9 5 6 7 5 6 9 5 7 9แล้วก็6 7 9 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับส่งท้ายนะครับเดือนพฤษภาคม ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณไม่ถูกไม่ผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบนะครับสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี 2 แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี 2 ฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ